สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้เรามาทบทวนเรื่องการแยกข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นกัน แยกข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็น เราจะเริ่มต้นด้วยคำถาม คำถามคือ เวลานักเรียนฟังหรืออ่านเรื่องอะไรแล้ว นักเรียนเชื่อในเรื่องนั้นเลยทุกเรื่องหรือไม่ เพราะเหตุใด อาจจะมีเสียงข้างๆห้องแทรกมาก็ตั้งใจฟังคุณครูนะคะ คำถาม ก่อนจะเชื่อสิ่งใดให้ยั้งคิด สติติดตามดูรู้วิถี คำเขาบอกเรื่องเขาเล่าฟังเข้าที แต่ความจริงอาจไม่ดีดังวาจา ได้ยนยินสิ่งใดอย่าใจร้อน ค่อยผันผ่อนพินิจคิดค้นหา ฟังแล้วตรองมองด้วยจิตพิจารณา เห็นคุณค่าจึงค่อยดำเนินการ เขาว่าดีดีอย่างไรให้รู้แน่ ใช่ดีแค่ปลายลิ้นยินคำหวาน แม้นหลงเชื่อพลาดไปใจร้าวราน จงคิดอ่านพิเคราะห์เหมาะหทัย อันนี้คือก่อนจะเชื่อสิ่งใดให้ยั้งคิด เป็นเรื่องที่ ทันสมัยมากเลยนะคะ เรามาดู ต่อคำเขายอรอไว้หนาอย่าเพิ่งเชื่อ อาจยอเพื่อให้หลงเพลิดเตลิดใหญ่ ยอเพื่อผลเพื่อประโยชน์ใช่จริงใจ หากรู้ทันยั้งได้ไม่หลงทาง โอมพินิจพิจารณานำมาคิด น้อมนำจิตไม่กังวลหม่นหมองหมาง สติมาปัญญามีเดินสายกลาง สงบสว่างมั่นดำรงสู่ธงชัย ทั้งหมดนี้นะคะมาจากหนังสือเรียนภาษาไทย ภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนในครั้งนี้คือ นักเรียนสามารถบอกลักษณะ ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นได้ ข้อที่ 2 แยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากเรื่องที่อ่านได้ และ ข้อ 3 มีมารยาทในการฟังและดู ข้อ 4 บอกประโยชน์ของการแยกข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นจากเรื่องที่อ่าน เรามาดูข้อเท็จจริงคืออะไร ก็คือข้อความหรือเหตุการณ์ที่เป็นมาหรือเป็นอยู่จริง อันแสดงถึงข้อความที่มีเนื้อหาเป็นลักษณะของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว หรือมีข้อมูลที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว อันนี้คือข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงก็จะมี ความสมเหตุสมผล มีความเป็นไปได้ แล้วก็เป็นจริงตามธรรมชาติ ตัวอย่างข้อเท็จจริงคือไก่เป็นสัตว์จำพวกเดียวกับนก เราเห็นดวงดาวชัดเจนในคืนเดือนมืด รับประทานอาหารสุกๆดิบๆอาจเป็นพยาธิได้ และสุนทรภู่เป็นผู้แต่งวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี ต่อไปเป็นข้อคิดเห็น ข้อคิดเห็นคือความเห็นอันเกิดจากอารมณ์ ความรู้สึก ความคิด และข้อสันนิษฐานที่ผู้พูด หรือผู้เขียนมีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ข้อคิดเห็นประกอบไปด้วยองค์ประกอบ 4 อย่างด้วยกันคือ เป็นการเปรียบเทียบ เป็นการคาดคะเน เป็นข้อความแสดงความเห็น เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ตัวอย่างข้อคิดเห็นก็คือ ฝนตกหนักอย่างนี้ พี่คงไปหาน้องไม่ได้ อากาศบนดอยอินทนนท์อากาศสดชื่นเย็นสบาย ฉันคิดว่าคุณไตรภพเป็นพิธีกรที่ใช้ภาษาดีมาก นี้เป็นการวิเคราะห์ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกเป็นข้อเท็จจริง อำเภอหัวหินน่าอยู่ที่สุดเป็นข้อคิดเห็น เมื่อวานนี้ฝนตกวันนี้น่าจะตกอีกเป็นข้อคิดเห็น ประเทศไทยเป็นเมืองเกษตรกรรม อันนี้เป็นข้อเท็จจริง คนทุกคนไม่มีใครหนีความตายพ้นเป็นข้อเท็จจริง ผลไม้สดเป็นของเหมาะสมที่สุดที่จะซื้อไปเยี่ยมผู้ป่วย เป็นข้อคิดเห็น นักเรียนร่วมกันอภิปรายและสรุปความหมายความแตกต่างระหว่างข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น อันนี้เป็นใบงานที่เราได้เห็นไปแล้วนะคะคำถามท้าทายจุดประกายความคิด ประโยคที่เป็นข้อเท็จจริง และประโยคที่เป็นข้อคิดเห็นมีลักษณะเฉพาะเป็นอย่างไร แล้วก็แยกได้ เป็นข้อเท็จจริงเป็นข้อความที่เป็นจริงมีการพิสูจน์แล้ว ส่วนข้อคิดเห็นก็คือการแสดงความรู้สึก ความคิดต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ประโยชน์ที่ได้จากการพิจารณาข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากเรื่องที่อ่านคืออะไร อันนี้คือคำถามนะคะคำตอบเดี๋ยวเรานักเรียนก็ตอบครูหลังจากที่จบคลิปนี้แล้วนะคะสำหรับการนำเสนอ ในครั้งนี้ก็จบลงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ